สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่อง Liver Channel นะ
ทัวร์
ก็วันนี้เราก็ มาทัวร์ Minecraft กันนะครับ ก็ อ้าวไหน Guardian ไหน Guardian TV Guardian TV ก็ ไม่ได้อัดนะบางที
อัดไม่ได้เนี่ย
ไม่ต้องอัดก็ได้เนาะ แต่ก็เอาเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ตัวเขียวเขียวอยู่นี่ ก็สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีกล้องก่อนเร็ว เฮ้ย ต้องมาสวัสดีกล้องก่อนสิ เร็วเร็
ป๊า
ว
บ
เร็วเร็ว
สวัสด
สวัสดีคีรับ นี่นะคะก็เป็นช่อง
สวัสดี
Guardian TV นะคะก็ เราจะมาพาทัวร์กันเลยนะคะก็ เราขอดูตั้งแต่ข้างบนก่อนนะ ก็ใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะก็จะเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบอ่างปลาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมี เสาธงอยู่นะคะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นสระน้ำนะคะ เราทำเองกับช่อง Guardian TV หมด ทุกอย่างเลย แต่ว่าส่วนมากเราจะทำเองหมดเลยนะ ก็เราทำเองเกือบหมด เราทำเองหมดนั่นแหละ
แต่มีบางอย่างที่ไม่ทำ
ใช่ มีบางอย่างไม่ถึง5อันอะนั่นแหละเขาทำ นะ เขาทำตรงนี้ค่ะ
ก็เป็นของแบ้แบ้
ก็นี้นะ รีวิวไปแล้ว แล้วก็นี่นะก็จะเป็นของต่างๆเลยนี่
คือ
น้ำมันก็จะออกนะคะ เราขอปิดน้ำก่อน ไอ้นี่มันเป็นไรอ่ะทุกคน นี่นะ ก็นี้เขาก็จะทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ไปดูในบ้านกันก่อนใน ดูทางกระจกนะ ก็จะเป็นห้องเก็บของ แล้วก็คอกหมา แล้วก็ห้องนอน แล้วก็เป็นที่เก็บของ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ นี่นะ เป็นห้องน้ำ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นบวกนะ นี่ก็จะเป็นแบบ ห้ามเล่นนะคะ ตรงนี้เป็นเขตต้องห้าม แล้วก็ภาษาอังกฤษตรงนี้นะ เป็น ICE I นั่นเองนะ อันนี้ไม่รู้เชเขียนถูกหรือเปล่านะคะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันอะนะ แล้วก็จะมีรางรถไฟค่ะ มีแมวนั่งอยู่นะ เดี๋ยวเราทุบให้แมวก่อน นี่นะเป็นแมวของเรากับ Guardian TV นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเรือค่ะ คือนะคะ ขอลงดีกว่า ฝนตกอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปลงก่อนนะ นี่นะฝนมันก็ตกแล้วนะ ก็จะเป็นรางรถไฟ นี่ก็จะเป็น นาอะไรพวกนี้นะคะ ต่างๆนานา นะ ก็จะเป็นไก่นะคะ นี่เรา ทำเป็นฟาร์มสวนสัตว์เลยนะ ก็จะเป็นกระต่ายค่ะ น่ารักมากเลย เป็นแมวนะ แมวมันหลุดออกมา แล้วก็ตัวดำนะคะ ก็จะเป็นวัวต่างๆเนาะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเค้กอย่างเดียวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกอาหารแล้วก็เพชรนะ แล้วก็ลองขึ้นไปชั้นนี้ดูค่ะ ก็จะเป็นพวกมี NPC อยู่นะคะ เราทำเองหมดเลยนะ นี่ก็มันเหมือนแบบมีจุดชมวิว พอใครเข้ามาก็กดตรงนี้ แบบ ให้มันยังไงอะแบบปิดก่อนนะ ปิดไฟเปิดไฟอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มาดูจุดชมวิวต่างๆนะคะ แล้วก็รีวิวหมดแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ICEI บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ